มาเลยพี่
คุณครูยัง ยังบ๊อบ บ๊อบบ๊อบ
ให้ย่าเอามา
สียาง
อ่ะสวัสดีค่ะเด็ก
น้องผู้ใดเปิดประตูให้น้องออกไปอะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ๆอ่านักเรียนทำความเคารพหรือยัง
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณคร
สวัสดีค่ะคุณครู
ู
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรียนวิชาอะไรนะคะ วิชาอะไรนะ
ประวัติศาสตร์ค่ะประวัติศาสตร์ครับ
เองเนาะเป็นโอเคนะคะ
ประวัติศาสตร์
อ่าเดี๋ยววันนี้ครูก็จะทบทวน แล้วก็จะเฉลยแบบประเมินการเรียนรู้ที่เราทำไปในสัปดาห์ที่แล้วให้นะ วันนี้ไม่มีหนังสือเรียนนะคะ
ค่ะ
โอเค ให้เด็กๆทุกคนปิดไมค์ของตัวเองนะคะ แล้วฟังครูก้อยนะ ปิดไมค์ค่ะ ใครที่ยังไม่ปิดไมค์รบกวนปิดไมค์ให้ด้วยนะคะ อ่ะวันนี้เราจะเฉลยแบบประเมินวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อ่ะ แบบประเมินวิชาประวัติศาสตร์เป็นแบบประเมินการเรียนรู้ฉบับนี้นะคะ จะเป็นแบบเลือกตอบ ให้นักเรียนเลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียว มีทั้งหมดสามช้อย มาดูข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งก็ถามว่าถ้าต้องการดูวันเดือนปี เราจะดูได้จากสิ่งใด อ่ะ ปฏิทินกอไก่บอกว่าปฏิทินค่ะขอไข่บอกภาพถ่ายคอควายบอกนาฬิกาทราย
ปฏิทินค่ะ
อะไรที่ใช้บอกช่วงเวลาไปบอกวันเดือนปี อะไรคะ
กอไก่ค่ะ
อ่าใช่แล้วเราสามารถดูวัน
ไก่
ป
กอีไก่ครับ
กอไก่ ค่ะ
ใช่ค่ะเราสามารถดูวันเดือนปีได้จากปฏิทินปฏิทินนอกจากบอกวันเดือนปีแล้ว สามารถบอกวันสำคัญทาง ทางพุทธศาสนาได้ด้วยใช่ไหมคะ บอกวันสำคัญบอกวันเกิดของเราได้ไหมเราสามารถดูได้จากปฏิทินไหม
ได้ครับ
อ่าดูได้จากปฏิทินด้วยนะวันเกิดของเราแล้วก็ดูวันสำคัญทางพุทธศาสนา บอกปีบอกวันแล้วก็บอกเดือนใช่ไหม อ่า คำตอบที่ถูกคือข้อหนึ่งถูกไหมคะถูกกันไหม
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
ถูกกันนะข้อนี้ส่วนมากครูก็จะเห็นว่าถูกกันไม่มีใครผิดนะคะจะมีไปผิดอยู่ข้อนึงที่เด็กๆอาจจะสับสนในโจทย์หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่าทีนี้มาดูข้อสอง ในหนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน ก่อนที่เราจะมาตอบหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันสัปดาห์ของเราเริ่มนับวันแรกคือวันอะไรคะ
วันอาทิตย์ค่ะ
เจ็ดวัน
อ่าถูกต้อง
เจ็ดวัน
เจ็ดวันค่ะขอไข่ค่ะ
เริ่ม มีเจ็ดวันใช่ไหมอ่าเริ่มนับ
วันจันทร์ครับ
ว่าค่ะวันเริ่มแรกของสัปดาห์ของสัปดาห์คือวันที่คือวันอะไร
วันจันทร์ครับวันจันทร์ค่ะ
วันที่หนึ่ง
ใช่หรอการนับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วัน
ค่ะ
อาทิตย์ค่ะ
ถูกต้องการนับวันของสัปดาห์
ค่ะ
เริ่มเริ่มจากวัน
วัน
วันอาทิตย์เป็นวันแรกและสิ้นสุดด้วยวันเสาร์
เสาร์
ค่ะเริ่มนับเป็นวันอาทิตย์เป็นสัปเป็นวันแรกของสัปดาห์ใช่ไหมคะและสิ้นสุดด้วยวันเสาร์คือวันที่เจ็ดคือวันเสาร์เราจะนับแบบนี้นะเราไม่นับเริ่มวันแรกเป็นวันจันทร์นะเราจะนับวันแรกเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็นับไปจะสิ้นสุดวันสุดท้ายก็คือวันวันอะไรนะ
เสาร์ค่ะ
อ่าวันเสาร์รวมแล้วมีกี่วัน
เสาร์ เสาร์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
เสาร์ค่ะ
เพราะฉะนั้นรวมเป็นหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะข้อนี้ตอบอะไร
เจ็ดวันครับค่ะ
เจ็ดวันค่ะ
โอเคเจ็ดวันอ่าถูกกันใช่ไหม
เจ็ดวัน ใช่ค่ะ
ถูกนะอ่าโอเค
ที่ขลับที่สองมัน
ทีนี้ดู เด็กปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวปิดไมค์ฟังคุณครูก่อนนะ
คุณครูค่ะฟ้าร้องค่ะ
อ่าฟ้าร้องถ้าบ้านไหนฝนตกแรงๆแล้วมีเสียงฟ้าร้อง ไม่สะดวกที่จะเรียน ไม่เป็นไรนะคะอันตรายให้เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆดู PowerPoint ย้อนหลังได้ถ้าบ้านไหนฝนตกแรงเนาะ
ครูค่ะบ้านหนูฟ้าร้องค่ะ
ถ้าฟ้าร้องหรือฝนตกแรงๆเด็กๆดู PowerPoint ย้อนหลังได้นะคะถ้าไม่สะดวกในการเรียนนะคะเดี๋ยวครูก็จะส่งให้ดูย้อนหลังค่ะแต่ถ้าใครที่สะดวกในการเรียนให้เรียนนะคะเพราะครูก็จะเฉลยแบบประเมินให้
บ้านผมฟ้าร้องครับ บ้าน บ้านผมฟ้าร้องครับ
คุณครูค่ะบ้านคุณครูค่ะบ้านหนูไม่ตกแต่ฟ้ามันร้องค่ะ
อ่าไม่ตกก็ไม่เป็นไรค่ะเรียนค่ะอ่าถ้างั้นให้เด็กๆทุกคนปิดไมค์ ปิดไมค์นะ
ปิดแล้ว
ปิดไมค์แล้วครับ
ปิดไมค์ทำไมได้ยินเสียงล่ะคะ
ก็เปิดไมค์บอกครับ
อ่าโอเคปิดไมค์ ก็จะได้ไปข้อสามต่อ อ่ะ มาดูข้อสามเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันครูก้อยเคยบอกไปแล้วว่าเดือนมีทั้งหมดกี่เดือนก็คือมีสิบสองเดือน เดือนแรกของปีคือ คือเดือนอะไรคะ ถามเป็นคน
มกราครับ
อ่ามกราแล้วเดือนสุดท้ายคือเดือนอะไรเอ่ย
ธันวาครับธันวาครับ
ธันวาค่ะธันวาคมค่ะ
อ่า ธันวาคมหนึ่งปีมีทั้งหมดกี่เดือนคะ
สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนเก่งจังเลยแล้วทีนี้ หนึ่งปีมีทั้งหมดสิบสองเดือนแล้วมีทั้งหมดกี่วัน สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยหกสิบห้าวันครับ
โหเก่งจังเลยอ่าจำได้ด้วยเนาะอ่าทีนี้ทีนี้ในโจทย์ข้อสามเขาถามว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน
สามร้อยหกสิบห้าวันครับ
กอไก่สามสิบวันขอไข่สามสิบเอ็ดวันคอควายยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดวันครับ
ของไทย
สามสิบเอ็ดวันถ้าเด็กๆบอกว่าเป็นสามสิบเอ็ดวันแล้วเดือนที่ลงท้ายด้วยอะไรมีสามสิบวันคะ
เดือน
ค่ะ
เดือน
พฤศจิกายนครับ
ค่ะ
อ่าพฤศจิกายนใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกคะที่ลงท้ายด้วยยน นอกจากเดือนพฤศจิกายนแล้ว
เมษา
กันยายน
ค่ะ
อ่าเมษาย
กัน
นแต่โจทย์ข้อนี้เขาถามว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันใช่ไหมคำตอบที่ถูกก็คือ
มิถุนาย
สามสิบเอ็ดวัน
เอ็ดวันครับ
อ่ะเดี๋ยวพวกเราเงียบก่อนครูก็จะหาคนที่มาช่วยตอบหน่อยว่าเดือนอะไร
ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันจะไม่มีคมหรือ ยน
อ่ะเดือนที่ลงท้ายด้วยยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันคือเดือนอะไรครับ สตางค์สตางค์ตอบครูก้อยหน่อยเร็ว
กุมภาพันธ์ ค่ะ
เงียบก่อนครูก้อยถามสตางค์สตางค์ขาเดือนที่ลงท้ายด้วยยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันอ่ะคือเดือนอะไรคะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์เก่งมากอ่ะทีนี้ถามใครอีกนะใครจะช่วยตอบอีกอลิสอลิสคะอลิสยกตัวอย่างเดือนที่ลงท้ายด้วย ด้วยคมที่มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันให้ครูก้อยฟังหน่อย ให้เพื่อนๆหน่อย เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวันเดือนอะไรคะ เดือนอะไรอลิส ลงท้ายด้วยคม เดือนอะไรเอ่ยลงท้ายด้วยคมสอนไปแล้วนะทบทวนด้วยนะนี่เฉลยข้อสอบด้วยเดือนอะไรคะ
ง่ายมาก ถ่ายด้วยคมง่ายมากมีมีหลายวัน
เอาให้อลิสคิดก่อน เดือนอะไรคะน้องอลิส
ตุลา มกรา
อ่ามกราคมใช่ไหมคะ มกราคมเป็นเดือนแรกของปีใช่ไหมลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวันนะ อ่า ต่อไป มาดูข้อสี่ ข้อใดเรียงลำดับช่วงเวลาได้ถูกต้อง อ่าช่วงเวลา มีช่วงเวลาอะไรบ้างเช้าสาย ถึงบ่ายเวลาอะไรคะลูก
เที่ยงครับ
เที่ยง อ่า เที่ยงใช่ไหม
มีคนตอบคอควาย
อ่า นั้น ข้อที่ถูกคือข้อขอไข่
เมื่อกี้มีคนตอบคอควายหนึ่งคนอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไร เราตอบผิดเราก็มาดูข้อที่ถูก แล้วเราก็มาจำว่าข้อไหนมันถูก แล้วเราก็ไปเรียงเวลาให้ถูกต้อง เพราะว่าปลายภาค ก็อาจจะเอาตรงนี้มาออกอีกก็ได้นะ แต่ถ้าใครไม่ตั้งใจฟังจะทำข้อสอบได้อีกไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ่า ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้อง
เพราะว่า
จะต้องตั้งใจฟังเวลาที่ครูก้อยติวข้อสอบให้ หรือที่เวลาครูก้อยสอน แล้วก็เวลาตอนเนี้ยที่ครูก้อยกำลังเฉลยให้ เด็กๆก็ตอบ
ค่ะหนู
เด็กๆก็ต้องตั้งใจฟัง
เรียนประวัติศาสตร์พ่อ
ครูเลยลูก
อ่ะ
ครูกว่าหรือครูคนอื่นจะมาสอนหนู
อะไรคะลูก
สอนหนูไกลเนตนะ ถ้าครูกว่าเนี่ยสองเครื่อง
เนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดู ต่อไปข้อห้า สี่ข้อที่แล้วมาใครถูกหมดทุกข้อไหม มีใครผิดไหม คงไม่มีนะ
นักเรียนควรท
อ่ะ ทีนี้มาฟัง ข้อที่ห้า นักเรียนควรถามประวัติความเป็นมาของตนเอง และครอบครัวได้จากบุคคลใดครูก้อยเคยสอนไปแล้วว่า ถ้าเราจะถามประวัติความเป็นมาของเรา เราจะต้องถามจากบุคคล
กอไก่ค่ะ
ที่ ยังไม่ได้ถามเลย ต้องถามจากบุคคลที่ใกล้ชิดเราที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดกับเราที่สุด
พ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ค่ะ
จะต้องเป็น พ่อแม่ พ่อแม่แล้วก็ใครอีก
พ่อแม่ครับ
เอาไว้ใส่ ไข่ละ
อ่า บางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
สี่สิบนี่
กอไก่
ทำไมไม่ต้องมีทองอยู่อันนี้
พ่อ กอไก่ค่ะ
อ่า ข้อที่ถูกคือข้อกอไก่ แต่นอกจากพ่อแม่แล้วมีใครอีก
ปู่ย่า
ค่ะ
ตายาย
ยายค่ะ
อ่าใช่แล้ว
ครับ
เพราะว่าบางคน บางคนจะอยู่กับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็สามารถบอกประวัติความเป็นมาของเราได้ เพราะท่านก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุด เพราะว่าบางคนนะคะ เด็กบางคนนักเรียนบางคน
ย่า ปู่กับย่าหนูอยู่อีกบ้านหนึ่งไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรครูก้อยพูดกรณีที่ บางคนอยู่กับคุณปู่คุณย่า แต่ถ้าใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เราก็ถามจากคุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือกรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่อื่น และเด็กๆอยู่กับคุณพ่อคุณปู่คุณย่า อันนี้เราสามารถถาม
อยู่กับยายทุกวันครับ
จากท่านได้ มันเป็นคนละอย่างกัน
ตัวได้จากบุญ
อืม แต่ถ้าเราไปถามจากเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทไม่สามารถบอกประวัติเราได้หมด
บุญได้
เพื่อนสนิทไม่รู้ชื่อเราทุกอย่างไม่รู้เรื่องราวของเรา ส่วนครูประจำชั้นก็ทราบของเราแค่นิดหน่อย
คุณ
จะไม่ทราบประวัติที่ของเราทั้งหมด
ครับ
จะสู้พ่อแม่กับปู่ย่าตายายที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดไม่ได้ใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วเนาะ
ไม่จะคุณครู ตอนเรียน
อ่าทีนี้เดี๋ยวจะเพิ่งก่อนที่จะไปข้อหกก็จะถามก่อนว่า ถ้าเราจะดูประวัติของเรา เราจะดูได้จากอะไรอีกนอกจากสอบถามแล้ว ดูได้จากอะไร ดูได้จากอะไรที่บอกที่บอกชื่อ บอกนามสกุล
รถยนต์
อืมไม่ใช่ยังไม่ต้องไปดูโจทย์ สมมุติว่าถ้านอกจากที่เราจะถามพ่อแม่แล้ว เราสามารถดูได้จากสูติบัตร สูติบัตรสามารถบอกบอกอะไรเรา บอกชื่อ บอกสถานที่เกิด บอกน้ำหนักส่วนสูง
คอควายค่ะ
เขาบอกชื่อพ่อแม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ปุ้ยค่ะ
อืมทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อหกถามว่า
ไม่มีไม้ลงคุกด้วย
ในปัจจุบันการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ใช้ยานพาหนะชนิดใด
รถยนต์ค่ะยนต์ค่ะยนต์
อ่า รถยนต์ อ่า ทีนี้มาดูครูก็จะต้องอธิบายไปแต่ละข้อไปด้วย เพื่อเด็กๆจะได้จำได้ดี
เฮ้ย
ขึ้น ค่ะในอดีตในอดีตนะคะ เขาจะเดินทางโดยทางน้ำโดยใช้เรือพาย แต่ปัจจุบันถ้าทางน้ำเขาจะต้องใช้เรือเขายังมีเรือพายไหมไม่มีแล้วนะเขาจะใช้เรือที่ติดเครื่องยนต์ใช่ไหมคะแป๊บเดียวถึงใช้น้ำมันหรือใช้เครื่องยนต์อ่าแต่เมื่อก่อนต้องใช้แรงคนในการพาย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วส่วนทางเท้าทางบกเขาก็จะใช้เกวียน เกวียนนี้จะใช้วัวหรือควายในการลาก ลากเพื่อจะขนถ่ายสินค้า จึงทำให้สินค้าอาจจะเน่าเสียได้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์แป๊บเดียวไปถึงเลยค่ะ แต่ต้องเสียเงินในการซื้อน้ำมันในการเติม เติมเติมเครื่องยนต์ อ่าทุกวันนี้ยังมีเกวียนอยู่ไหมไม่มีแล้วนะ ใครจะขน
ไม่ค่ะ
ของโดยใช้เกวียนไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ต้องใช้อะไรคะเป็นส่วนใหญ่
รถยนต์ค่ะ
รถยนต์ใช่ไหมคะ
รถ
อ่า
ยนต์ครับ
ต้องค่ะ
นี่ก็ให้พี่อ้อมก่อนครูแข่งเฉลยข้อสอบ
เพื่อนอธิบายให้ฟังด้วย
ทีนี้เรามาดูในข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อใดเป็นของเล่นของเด็กในยุคปัจจุบัน อ่า มาดูม้าก้านกล้วยเด็กรู้จักม้าก้านกล้วยไหมคะ
เอ้ย
รู้จักค่ะ
ม้าก้านกล้วยทำมาจากอะไรเอ่ย
ทำมาจาก
อ่า ทางกล้วยใช่ไหมทำมาจากกล้วยใช่ไหมพอกล้วยจีทางกล้วยที่คุณพ่อคุณแม่นำใบไปทำอะไร คุณพ่อคุณแม่ทำใบไปทำอะไร อ่าต้นกล้วยมีประโยชน์มีประโยชน์ทุกส่วนเลย
ใบตอง
เอาใบไปห่อขนมก็ได้ เอาใบไปทำอะไรได้อีก
ไป
ทำกระทงได้ไหม
คน
ใช่ใส่อาหารทำกระทงอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่าพอเหลือจากใบแล้วก็จะเป็นทางเขียวเขียวที่อยู่ตรงใบตรงกลางน่ะเขาจะเอาตรงนั้นมาทำเป็นม้าก้านกล้วยอ่ะคนสมัยก่อนจะเล่นตรงนั้นเล่นแบบนั้นนะคะ ส่วนเดินกะลา เดินกะลาเด็กๆเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคะ
เอามา
เขาทำมาจากกะลา มาจากกะลา ใช่ค่ะเขาจะเอากะลาสองอัน เขาจะเอากะลาสองอัน
มาเหยียบค่ะ
ต่อเชือกขึ้นมาแล้วก็เอาไปเนี่ย
ยะละยะส่งอย่าก็มีเชือกถึง
แล้วก็เดินแผ่นลง
อ่าทีนี้เดินกะลานะคะ จะทำมาจากกะลาสองอันเขาจะเจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วก็จะร้อยเชือกขึ้นมา แล้วก็จะเอาเท้าเท้าทั้งสองข้าง เอาหัว เท้าหัวแม่ หัวแม่เท้ากับนิ้วชี้นะคะหนีบไว้ที่เชือกทั้งสองเส้นทั้งสองข้างแล้วก็เดิน แต่ถ้าเดินไม่ดีล้มได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นไหมเคยเห็นไหม
ใช่ค่ะ เคยเล่น มากครับ
อ่าเดี๋ยววันหลังครูก็จะหาตัวอย่างมาให้ดู
เราไม่รู้จัก
ถ้าใครไม่เคยเห็น อ่า
คุณคะหนูไม่รู้จักค่ะ
ค่ะกะลาเดินกะลาบางบางบางท้องถิ่นบางพื้นที่จะเอามาเป็นการละเล่นในการแข่งขันกีฬาก็ได้ กีฬาสีบางที่ก็เอามาเล่น เล่นแข่งเดินกะลานะคะ วิ่งกระสอบพวกเนี้ยเป็นการละเล่นพื้นบ้าน เดินกะลาก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ดีที่น่าอนุรักษ์ไว้อ่ะทีนี้ในส่วนของข้อเจ็ด
หนูเคยเล่นค่ะเดินกะลา
ใช่ค่ะ
ร้อง ก็เอา
ทีนี้ในส่วนของข้อเจ็ด
เคยเล่นก็กระโดดไว้ถึง
เขาถามว่าของเล่นของเด็กในยุคปัจจุบันใช่ไหมครูก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ เด็กๆสามารถตอบได้ไหมว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูก ที่เป็นของเล่นในยุคปัจจุบัน
ข้อขอไข่ครับ โดน
อ่า ถูกต้องข้อที่ถูก
ยนขอไข่ครับ ขอไข่ครับ
ข้อที่ถูกคืออ่าหุ่นยนต์ใช่ไหม
ขอไข่
หุ่นยนต์แล้วก็อะไรอีกรถบังคับใช่ไหมคะ
มัน เป็นเสียง มอง
สิ่งของเหล่านี้ต้องเสียเงินซื้อไหม
เสียค่ะ
ค่ะ
อ่าเสียเงินซื้อนะเพราะฉะนั้น
เ
ไปซื้อเอามาแต่ไหน
ถ้าเราได้สิ่งของนี้มาเล่นแล้วเราจะต้องเล่นด้วยความทนุถนอมเล่นแล้วก็ต้องรู้จักรักษารู้จักเก็บนะคะให้ถูกที่เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใหม่เพราะว่าสิ่งของเหล่านี้มีราคาแพงถ้าเด็กๆไม่รักษาไม่ทำไม่เล่นดีๆน่ะไม่ถนอมสิ่งของก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่พ่อแม่ก็เสียเงินสิ้นเปลืองไหมคะ
ต้องซื้อมาที่ไหน
ก็มีว่าแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
สิ้นเปลืองใช่ไหม อืม ทีนี้มาดูข้อแปด เครื่องใช้ในอดีต
เว็บไซต์กูก่อนกูบอก
ข้อใดไม่ใช่เครื่องใช้ในอดีตกอไก่อวนขอไข่เกวียนคอควายเตาแก๊ส
เรื่องอะไร
แก๊สค่ะ
โอเคครับ
อ่าเตาแก๊สเตาแก๊สแล้วเมื่อก่อนถ้าไม่ใช้เตาแก๊สเขาใช้อะไรคะ
เตาแก๊สเป็นของปัจจุบันค่ะ
เตาถ่านครับ
ใช้เตาถ่านใช่ไหมที่ใช้ฟืนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช้เตาถ่านที่ใช้ฟืนนะคะ
เยี่ยม
อันนี้เด็กๆเข้าไปใกล้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะร้อนนะอันตรายไฟไหม้มือเลยนะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องให้พ่อแม่ทำให้ค่ะ
ค่ะต้องให้พ่อแม่ทำให้
ไป เตาถ่านเป็นเตา
อ่า แต่บางบ้านก็ยังก็ยังมีการใช้เตาถ่านอยู่นะ
อืม
บ้านผมมีครับ
มีใช่ไหม เด็กๆไม่ไปเล่นไฟนะไม่เอาไฟที่อยู่ในเตามาเล่นนะมันจะไหม้บ้านนะ
ตัวก็ถ่านย่างเนี่ยย่างนะนี่
ผมมาเล่นครับ
ค่ะ อ่าทีนี้มาดูข้อเก้า อ่าเตาแก๊สใช่ไหมเป็นของใช้ที่ไม่ใช่ของในอดีตใช่ไหม อวนอวนรู้จักไหมอวน
ใช่ รู้จัก ผมรู้จักครับ
เป็นเครื่องมือทำอะไรอวนเขาไว้ทำอะไรคะ
จับปลาครับ ปลาปลาครับ
อ่าจับปลานะอวนไว้เป็นเครื่องมือจับปลานะคะส่วนเกวียนไว้ทำอะไรนะ สอนไปเมื่อกี้นี่
เดินทางครับ
เกวียนเอาไว้ขนถ่ายสินค้าในสมัยอดีตใช่ไหม
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
เขาใช้อะไรในการลากเกวียน
วัวครับ
ใช้วัวใช้ควายใช่ไหมคะอ่า
ควายค่ะ ควายด้วยครับ
มันก็ควายตรง
นี่สิควาย
<laughs> อ่าต่อไปมาดูอีกข้อหนึ่ง
ไม่ใช่บัว
ข้อใดเป็นสภาพแวดล้อมในสมัยปู่ย่าตายายอ่ะ
จะบัวเหรอ
ส่วนมากครูก็จะเห็นเด็กๆบางคนจะผิดตรงนี้เพราะว่าอ่านโจทย์ไม่ดีก็คือข้อใดเป็นสภาพแวดล้อมในสมัยปู่ย่าตายายกอไก่มี
จำนวนมาก
ตึกสูงๆจำนวนมากๆอ่ะคิดดีๆนะขอไข่มีสวนมีสวนที่มีต้นไม้ร่มรื่นจำนวนมากคอควายเต็มไปด้วยถนนร้านค้าและโรงงาน
ต่อ ก็ต่อ
ขอขอไข่ค่ะขอไข่
ไข่
โอเคก่อนจะเฉลย
ไข่
ก่อนจะเฉลยเด็กๆฟังก่อน
ใช่ครับ
สมัยเมื่อก่อนนะคะ บ้านเรือนของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราสมัยก่อนน่ะ จะไม่มีตึกนะคะคำว่าตึกนี่ก็คือทำจากปูนใช่ไหมจะไม่มีตึกสูงๆ
ใช่ค่ะ
ท่านจะทำจะเป็นบ้านที่เป็นบ้านไม้มีใต้ถุนสูง ใต้ถุนเขาสามารถเก็บ อุปกรณ์ทางการเกษตร บางบ้านก็เลี้ยงสัตว์ บางบ้านเป็นยุ้งฉางใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเขานิยมสร้างบ้านที่เป็นตึกสูงๆบางทีก็เป็นแบบห้องแถวใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรถึงต้องทำแบบนั้น เพราะมีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราปัจจุบันคะวิถีชีวิต มีความเจริญ มีความเจริญทางอะไรคะ
เทคโนโลยีครับ
อ่าเก่งมากเพราะมีความเจริญทางเทคโนโลยีเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเราก็รับวัฒนธรรมทางตะวันตกเข้ามาทำให้เรา คิดที่จะมีบ้านเป็นตึกใช่ไหม อ่ะแล้วทีนี้ครูก้อยถามอีกอย่างหนึ่งว่า บ้านบ้านแบบตึกกับบ้านแบบไม้เด็กๆชอบบ้านแบบไหน
บ้านแบบตึกค่ะ บ้านไม้ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบบ้านแบบตึกคะ
ค่ะ
แบบดึกครับ บ้านแบบไม้
บ้านแบบตึกครับตึกค่ะบ้านแบบตึกค่ะ แข็ง
บ้านแบบตึก
แข็งแรง
เพราะอะไร อืม
แรง
ค่ะ
เป็นกระท่อมมา
แบบไม้แบบไม้แบบไม้ก็คือการน้ำท่วมน้ำเป็นเป็นตึกบางบ้านเป็นเป็นบ้านแบบติดพื้นดินเลย อันเนี้ยถ้าน้ำท่วมก็จะเข้าถึงตัวบ้านได้ แต่เป็นบ้านไม้ที่มีใต้ถุนสูงเหมือนอดีตจากการน้ำท่วมได้ด้วย ใช่ค่ะ ทีนี้
ว่าบ้านไม้ ว่าบ้านเหล็กก็พอแล้วอ่ะ
นี้ เต็มไปด้วยถนนร้านค้าและโรงงานสมัยก่อน เขาจะไม่มีถนนค่ะ ทีนี้การสร้างถนนเมื่อมีการตัดถนนเข้ามามีร้านค้ามีโรงงานเข้ามา ก็ทำให้ผู้คนอพยพเข้าไปอยู่ในเมือง เพื่อที่จะแสวงหาความเจริญใช่ไหม พอเข้าไปอยู่แล้วทำให้ชุมชนเป็นยังไงคะชุมชนเป็นยังไงเอ่ย ถ้าไปอยู่เยอะๆเลย แออัด
แออัดค่ะ
คะเก่งมากทำให้ชุมชนแออัดใช่ไหม ทีนี้ข้อที่ถูกก็คือข้อไหนเอ่ย สภาพแวดล้อมสมัยปู่ย่าเป็นยังไง
ขอไข่
ขอไข่ครับขอไข่ค่ะ
เปรียบเทียบกับสมัยของเรา อ่า
ขอไข่ครับ
ไข่ครับ
สมัยปู่ย่าตายายของเราจะมีสวนมีต้นไม้ที่ร่มรื่นจำนวนมาก ถามท่านดูได้เลย เมื่อก่อนเป็นยังไง ต้นไม้เยอะไหมปัจจุบันนี้เด็กๆเห็นไหมมีแต่ตึกใช่ไหมคะ
ขอไข่
ต้นไม้เยอะไหม
ไข่ครับขอ
อ่าไม่มีใช่ไหม
ไข่ค่ะ
มีก็มีเป็นส่วนน้อย เพราะฉะนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราอ่ะจึงต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ เพราะต้นไม้มีประโยชน์ทำให้อากาศสดชื่น เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็ได้ใช่ไหมคะ
เลย
ไหนบ้านใครปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย
ค่ะถูกค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อนี้ที่
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ถูกมีข้อเดียวเลยใช่ไหม ใช่แล้วก็คือมีสวนที่มีต้นไม้ร่มรื่นจำนวนมากใช่ไหมคะ ถูกไหมข้อนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเค บางคนก็ก็เห็นได้สิบเต็มก็มี บางคนก็ผิดแค่ข้อเดียวเอง มาดู ข้อนี้เขาถามว่า ข้อใดมีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในชุมชนมากที่สุด บอกไปเมื่อกี้นี่เองอะไรที่ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง กอไก่ การสนับสนุนจากรัฐบาลใช่ไหม
ดีครับ
หรือว่าขอไข่ผู้คนในชุมชนร่ำรวยมากขึ้น
คอควายครับ
หรือว่าคอควายความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเมื่อกี้มีคนตอบด้วยข้อไหนคะ
คอควายค่ะ
คอควายครับ
คอควายค่ะ
คอควาย
อ่ะเราได้รับความเจริญทางเทคโนโลยีเข้ามา มีอะไรบ้างความเจริญทางเทคโนโลยี อ่ะอย่างเช่น ก็ยกตัวอย่างเช่น การติดต่อสื่อสารที่เปลี่ยนไปเมื่อก่อนเราติดต่อสื่อสารโดยใช้อะไรคะ
รถไฟฟ้าครับ มีโทรนะ
ติดต่อกัน
ค่ะ
อดีตอดีตก่อนก่อนที่จะมาใช้โทรศัพท์ใช้อะไร
โทรศัพท์ โทรเลขครับ
โทรเลขอะไรอีกก่อนโทรเลขอีก ใช้วิธีเขียนเอา อ่า
โทรศัพท์ครับ
เมื่อก่อนเราจะติดต่อกันโดยใช้จดหมายใช่ไหมคะ
รถยนต์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จดหมาย กว่าจะถึงใช้เวลานานมาก แต่ปัจจุบันติดต่อกันโดยใช้โทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟน สามารถคุยกันโดยเห็นหน้ากันได้แบบนี้เลยนี่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์ก่อน
สมาร์ทโฟนค่ะ
ก็ได้สื่อออนไลน์ เรียนผ่าน PowerPoint เรียนโดย Zoom เราเห็นหน้ากันด้วยใช่ไหมคะ
ไปไหนหัวหน้าป้นทำไงเรียกบอกว่าไงบ้าง
อันนี้คือเราใช้ ประโยชน์จากการรับเทคโนโลยีเข้ามาที่ถูกต้องที่สุดเลยนี่ แล้วเด็กๆก็ เห็นไหมเราจะสอบเราต้องมาสอบที่โรงเรียนไหมนี่มี
เออใช่ใช่
โควิด เราก็สอบโดยผ่านใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งคะแนนเข้ามาในเมลของคุณครู
ครับแบตผมใกล้หมดแล้ว
ก็ส่งคะแนนทางนั้น
เรียน ยายบอกหลายครั้งเวลาคุณครูสอนแบบ
เราใช้เทคโนโลยี เลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ
จิกไปนู่นจิกไปนี่
ข้อที่ถูกก็คือ
ตั้งใจฟัง
คอควายใช่ไหม อ่า ที่ครูก้อยเฉลยมาใครตอบถูกหมดเลย
ใช่ไม่นี่จะ
หนูครับ อุ่นค่ะ
ถูกหมดไหมคะ
หนูค่ะ
อ๋อ ก้อยตรวจดูส่วนมากจะมีคนได้เก้าได้สิบ
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปปัสสาวะ
ไม่มี อ่า ใช่ อ่า เก่งทุกคนเลย อ่า สัปดาห์นี้ครูก้อยแค่เฉลยให้ เฉลยแบบประเมินให้ แต่สัปดาห์หน้าเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กัน โอเคไหมคะ
อยู่ขอนแก่นวันนั้นใจก็ต้อง
อืม
ป้อมอยู่ไหน
ก็ สามสิบ
มันไม่บอก
อ่ะ
ว่า
จบแล้วสิบข้อ
บอกว่าวันวันวันพรุ่งนี้น่ะแม่จะให้ไปเรียนที่เดบาลค่ะ
อ้าว ไหนไปเห็นเรียน
เด็กๆมีอะไร
ค่ะ
เพิ่มเติมไหมคะ
ขอฉีดยา
มีอะไรจะถามไหมหมดเวลา แล้ว ไม่มีเหรอ
เพราะแม่
หรือยัง
คุณครูค่ะ
คะ
หนูเพิ่งมาค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ หนูเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวครูก็เอา PowerPoint
ไม่เอาแล้ว
ย้อนหลังให้ดู
แม่ครับ
ก็จะส่งให้ในห้องนะคะ
แม่ครับ
อ่าค่ะสวัสดี
ที่ผมเปิดมันบอกว่า
เด้อ
ห้ายังครับ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
โอ้ย
เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เนี่ยฝนตกอย่าไปเล่นน้ำฝนนะลูกนะ รักษาสุขภาพด้วยไม่เล่นน้ำฝนนะ
ใกล้ปวด
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ครับไอตก
สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูเก่ง
ค่ะ สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
คุณครูครับหนูสวัสดีคุณครูไม่ได้เพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนที่หนูเปิดกล้อง หน้าจอมันดำอะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ได้ยินอยู่ครับ
แล้วคือ
สวัสดี
นะคะ ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ
หน้าจอดำ
ค่ะ